เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าฤดูกาลนี้คอบบี้เมนูยังไม่เคยได้ออกสตาร์ตตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียวครับ 10 เกมที่ผ่านไป เขาได้ลงเป็นตัวสำรอง 7 นัด รวมเวลาในสนามแค่ 138 นาที พูดง่ายๆ คือ แค่พอให้เหงื่อซึม เกมเดียวที่ได้ลงตัวจริงคือคาราบาวคัพนัดสุดอัปยศที่โดนกริมสบี้ทาวน์เขี่ยตกรอบอย่างเจ็บใจ ย้อนกลับไปกลางปีที่แล้ว เด็กคนนี้ยังยืนตัวจริงในยูโร 2024 กับทีมชาติอังกฤษอยู่เลยนะครับ ตอนนั้นใครๆก็พูดว่า นี่แหละ อนาคตของแดนกลางผีแดง แต่ตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างกลับตาลปัตร ฟอร์มตกฮวบ เล่นช้า เล่นยาก เหมือนพยายามโชว์มากไปหน่อย จากเพชรเม็ดงาม กลายเป็นหินรอเจียระไนอีกครั้ง พอรูเบนอโมริมเข้ามาพร้อมแท็กติก 3-4-2-1 เด็กคนนี้ก็โดนโยกไปทั่วสนาม เบอร์ 6 เบอร์ 8 เบอร์ 10 ยัน false nine ก็ยังโดนจับไปลองครับ แต่สรุปคือเบอร์ 6 ไม่ใช่ทาง เพราะเขาไม่ใช่ตัวตัดเกมธรรมชาติ เบอร์ 8 เข้าทางที่สุด แต่ตำแหน่งนี้อโมริมดันใช้บรูโน่ ส่วนเบอร์ 10 พอไหว แต่เจอคู่แข่งแย่งที่ยืน ทั้งคุนย่า เอมเบโม เมาส์ และเซิร์กซี่ ก็ไม่เหลือพื้นที่ให้แจ้งเกิด ถ้ามองในแง่เทคนิคนะ คอบบี้เมนูคือตัวเชื่อมเกมที่เล่นบอลมีจังหวะ ลื่นไหล นิ่งเกินวัย สไตล์คล้ายเฟรงกี้เดยอน ที่ผีเคยหมายปองมานาน แต่สุดท้ายก็ได้แค่ฝันกลางวันครับ เขายังเด็กยังไปได้อีกไกล แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นส่วนเกินในระบบของอโมริม เพราะคนอื่นเริ่มเข้าใจแท็กติก 3-4-2-1 มากขึ้น และเล่นตามแผนได้ดีกว่า ณ ตอนนี้ต้องพูดตรงๆ เมนูหลุดเรดาร์กุนซือโปรตุกีสไปเรียบร้อยแล้ว ต้องแย่งตำแหน่งกับบรูโน่ที่ยังเป็นหัวใจทีม แถมยังมีข่าวว่ายูไนเต็ดเตรียมล่ามิดฟิลด์เพิ่ม ทั้งเอเลียตแอนเดอร์สัน อดัมวอลทัน และคาร์ลอส บาเลบา พูดง่ายๆ คือ ถ้ามีใครเข้ามาเพิ่มอีกคน เมนูอาจต้องเก็บกระเป๋าไปเล่นทีมอื่นแบบยืมตัวแน่นอน อย่าลืมว่าเขาเพิ่งอายุ 20 ปีเท่านั้น ถ้ามีทัศนคติแบบนักสู้จริงๆ ก็ต้องกัดฟันซ้อมหนัก พิสูจน์ตัวเอง แล้วแย่งตำแหน่งคืนมาให้ได้ แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงนะ ว่านักเตะรุ่นใหม่เนี่ยใจร้อน พอไม่ได้ลงก็เริ่มมีอาการงอแง อยากย้าย ซึ่งข่าวลือล่าสุดก็บอกว่านาโปลีกำลังจ้องอยู่แบบไม่กระพริบตา หวังว่าหนุ่มน้อยรายนี้จะไม่เดินตามรอยพวกดาวรุ่งที่หมดไฟเร็วนะครับ เพราะของดีมันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่แค่ฝีเท้า